สวัสดีค่ะ ดวงความรักของ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ลองอ่านดวงแบบ รายวันเนาะ ก็คือมี เจ็ด วัน อันนี้เป็นของวันศุกร์แล้วนะคะ ก็ ลองดูกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง มาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะ เราจะดูได้ยังไงนะว่าเราเกิดวันอะไรใช่ไหมคะ คำถามนี้มันจะมักจะไม่เกิดหรอกกับคนที่เกิดแบบเลย หกโมงเช้าขึ้นไปอะ หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนน่ะ อันเนี้ย เชื่อ เชื่อว่าทราบ แต่ถ้าช่วงหลังเที่ยงคืนน่ะ มาถึง หกโมงเช้า ของอีกวันหนึ่งอะ จะมักจะสับสนว่าจริงๆอะ ถ้าดูดวงต้องอ้างอิงตามไหน เพราะปกติถ้า เลยเที่ยงคืนมาแต่ยังไม่เกินหกโมงเช้าตามโหราศาสตร์ไทยจะยังเป็นวันเดิมอยู่ แต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกก็คือปัดเป็นวันใหม่ไปได้เลย เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะถ้าจะยึดดูดวงสำหรับช่องนี้นะ มองว่า ให้ยึดตาม ชื่อจริงของคุณ ชื่อจริงของคุณตั้งตามวันอะไร ให้ยึดอันนั้น เพราะว่าเชื่อว่าแต่ละวันน่ะ มีกฎเกณฑ์กฎเกณฑ์ในการตั้งชื่อไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คุณจะรู้ได้ ว่าเราอะตั้งตั้งชื่อตามวันไหน เราก็ดูดวงของวันนั้นเลยค่ะ อันเนี้ย ง่ายสุดในวิธีการตัดสินใจนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะวันศุกร์ ไพ่พลังงานหลักนะคะ ไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เป็นยังไงคะ อี พี แรกนะคะ จะมี อี พี ถัดไปหรือไม่อยู่ที่ทุกๆท่านนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไพ่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ พลังงานหลักคืออะไรจ๊ะ เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญคือไพ่ของคนที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ เออนานแค่ไหนก็เป็นคนรู้จัก เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกคุณแตะได้แค่นั้นน่ะ มันแตะมากกว่านี้ไม่ได้ มันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ถ้าอยาก เรียกว่าถ้ายังอยากมีคนคนนี้ไว้ในชีวิต อย่าทำอะไรไปมากกว่านี้ อย่าล้ำเส้น อะไรแบบเนี้ย แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ ค่อนข้างดื้อด้วยนะ ค่อนข้างดื้อ แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าบางอย่างมันพัฒนายาก แล้วค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเอง ด้วยนะคะ เอ่อ ไหนดูซิ อะไรยังไง บางท่านรู้จักกันมาเป็นระยะเวลานาน ตั้งแต่วัยละอ่อน อะไรอย่างเงี้ย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงคะ วันศุกร์ ดูซิ อืม ก็ชอบแหละ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแอบชอบกันมานานละ คือแบบปลื้มมานาน ชอบมานาน วนวนเวียนเวียน ถ้าไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาอะ แต่ว่าคุณจะมีคนคนนี้คิดถึง อยู่ตลอด ณ เวลานี้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะอยู่ห่างกันไปละ อยู่คนละทิศคนละทาง คุยกับชาวต่างชาติได้ หรือคนไทยในต่างแดน คนที่อยู่ไกลๆกับคุณ คนที่คุณได้แต่คิดถึงแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอหน้าสักเท่าไหร่อะ อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เป็นธรรมชาตินะ เวลาคุณเจอเขาที่ไร คุณจะต้องมานั่งคิดว่า พูดอย่างนี้ดีไหม แต่งตัวอย่างนี้ดีไหม ถ้าทักไปแบบนี้จะเป็นอะไรหรือเปล่า มันไม่เป็นตัวคุณ เวลาคุณอยู่กับคนคนนี้ ทุกอย่างมันดูผิดธรรมชาติไปหมดอะ คุณไม่รู้จะทำยังไง คุณไม่รู้จะเข้าหาเขายังไง คุณชอบเขามากอะ เป็นความสัมพันธ์ของใครคนใดคนหนึ่งที่ปลื้มปลื้ม ปลื้มอีกคนนึงมากๆเลย ชอบมากๆเลย นะคะ อ่ะ มาดูกัน วันศุกร์ วันศุกร์ ขอให้ให้ชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาววันศุกร์ อืม คนคนนี้นะ บอกเลยว่าในบรรดาหลายๆคนที่คุณเจอมา คนนี้ไม่เหมือนใคร คุณหาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้ หาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้ แต่ในหลายๆอย่างอะ เวลาคุณก้าวเข้าไปหาเขา เวลาคุณพูดเลือกที่จะสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะสัมผัสได้ว่า บางทีเขา มีความรู้สึกเหมือนเขามีพื้นที่กับเรา แล้วเขาไม่ค่อยอยากคุยกับเราสักเท่าไหร่ ปัจจุบันคนที่ เกิดวันศุกร์เนี่ย ความสัมพันธ์นี้นะ คุณอาจจะทำได้แค่ส่อง ได้แค่มอง หรือว่า ห่างกันไปแล้วอะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าบางทีอะ เขา เขาก็คุยกับเรานะ แต่เราอาจจะต้องเป็นคนแบบ เข้าหาก่อน take action ก่อน ทักก่อน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีคุณก็ไม่ไหวไง ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์หน้าตาแบบแง่นี้ในหลายๆครั้ง คุณก็มีความรู้สึกว่าก็ไม่ไหวนะ จะต้องเป็นคนเข้าหาก่อนอะไรก่อนทุกครั้งอย่างเงี้ย แล้ว แล้วตัวเราเองยังมีความรู้สึกว่าถึงแม้ทุ่มเทเต็มที่แค่ไหนอะ ฉันก็ยังเป็นแค่ทางเลือกสำหรับเธอ มันก็คงลำบากเนาะ เออ แล้วดูเขาสิ เขารู้สึกยังไง อืม จากหน้าไพ่แล้วเขาเห็นความพยายามของคุณนะ อืม แต่ว่า มันอาจจะเป็นในลักษณะที่เขายังไม่สามารถหรือสะดวกในการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ แต่เขาอาจจะยัง อาจจะยังปล่อยให้คุณวนๆเวียนๆอยู่รอบตัวเขาแหละ แต่ว่าอยู่ได้แค่ตรงนั้นนะ อย่าเข้ามาใกล้มากกว่านี้นะ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งตัวคุณก็จะรู้ว่า เออ ฉันเข้าใกล้มากกว่านี้ไม่ได้ ฉันแบบอาจจะโดนดีดออกมาโดยที่แบบ ดูเหมือนเขาไม่อินกับเรา อะไรแบบนี้ แต่คุณสู้เต็มที่นะ เขาทราบนะ แต่เพียงว่าเขาอาจจะยังมีกำแพงกับเราอยู่อะ แล้วเขาก็อาจจะยังแบบไม่สะดวกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อาจจะยังรักพื้นที่ส่วนตัว หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นไงคะ คนเกิดวันศุกร์ ตัวเขาเนี่ย ในแนวโน้มความสัมพันธ์มันเหมือนยังมีการหวาดระแวง ยังคงกลัว ยังคงฟังเสียงลือเสียงเล่าอ้างจากคนอื่นอยู่อะค่ะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์คุณและเขามันไปกันลำบากเนี่ย เพราะว่า มันมีเรื่องของทัศนคติแล้วการเหมือนแบบมีคนอื่นอะ มีสิ่งแวดล้อมอื่นๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วตัวเขาเองมีความรู้สึกว่า เอาไว้ตรงนั้นดีกว่า คุณอยู่ตรงนั้น เขาอยู่ตรงนี้ เหมือน เหมือนยังมีกันและกันอยู่ในวง วงจรชีวิตนะ แต่ว่าถ้าเข้ามาใกล้มากกว่านี้มันจะไม่สะดวก มันต้องห่างกันเพื่อลดแรงปะทะอะ มันเหมือนตอนคุณกับเขามีความสัมพันธ์ ที่มันใกล้กันอะ มันทะเลาะกันบ่อยอะ มันดูเหมือนมีถ้อยคำประชดประชันแล้ว แล้วพอมันอยู่ใกล้กันมันเลยเหนื่อยไง มันต้องห่างกันเพื่อเป็น เพื่อเป็นการลดแรงปะทะ ประมาณนั้น เอ่อ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน อืม หน้าไพ่เนี่ย คนคนนี้อะ ยังคงอยู่ในสถานะที่ขอเทส ขอดูไปก่อนจริงๆ เพราะมีความรู้สึกว่า มันเข้ากันได้บางอย่าง แต่มันก็มีบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้ เขารู้ว่าคุณพยายาม แต่หลายๆอย่างเขาเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว การถือกันไว้ในสถานะของคนที่เป็นเพื่อน แล้วเป็น เขาเรียกว่าไง เป็นทางเลือกหนึ่ง ที่วันหนึ่งถ้ามันปรับ แล้วสามารถ เปลี่ยนมาเป็นคนในประเภทเดียวกันได้ คุณอาจจะได้ คุณอาจจะได้เข้ารอบ มันเป็นลักษณะแบบนั้น นี่คือสิ่งที่ สิ่งที่เขาคิดนะนะ เขาคุยกับคนอื่นด้วยไหมคะ แบบในแบบเดียวกับคุณน่ะ ดูสิ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ มีไหมคะ อืม หน้าไพ่เนี่ยนะ ส่วนหนึ่งมีคน คนในครอบครัวเขามีการนำเสนอมี offer คนมาให้ด้วย แล้วก็หลักๆเนี่ยก็มาจากเพื่อนที่ทำงานด้วยกันรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ย แต่คนนี้ไม่ค่อย ไม่ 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 ไม่ค่อยที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาสักเท่าไหร่ ทุกคนมีระยะห่างหมดไม่ใช่แค่คุณนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ เขาก็มี มีพื้นที่ส่วนตัวของเขา มีช่องว่าง มีแกประหว่างคุณ มีแกประหว่างคนเหล่านั้นน่ะ เหมือนเหมือนกันน่ะ เพราะฉะนั้นพี่ถือว่าคุณยังมีโอกาสนะ สำหรับชาววันศุกร์อะนะ เออ แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ commitment อะไรกับเขาไหมคะ สำหรับคนคนนี้ในช่วงเร็วๆนี้วันศุกร์ The Fool The Fool มาใช่ The Fool เจ็ดไม้เท้านะคะ ไพ่ห้าเหรียญ แล้วไพ่ The Chariot ยังได้เป็นแค่ผู้เข้าแข่งขัน จะพัฒนาอะไรในเวลานี้เนี่ยยังนะคะ แต่ว่ายังไม่ตกรอบนะ ยังไม่ตกรอบนะ ยังอยู่ตรงนั้นนะคะ ยังไม่แบบ เออ ยังไม่ ยังไม่ตกรอบอะ ยังสามารถอยู่ได้ ยังอยู่ต่อไปได้ คุณยัง มันยังมีโอกาสมีกันและกันไว้ในชีวิต ยกเว้นเสียแต่ว่าเป็นเคสที่มีการบล็อก มีการหายไปจากชีวิตกันแล้ว อันนี้ให้รู้เลยนะว่าคือแบบเท่ากับศูนย์ อันนี้ก็คือห่างแล้วก็คือห่าง นะคะ อ่ะ เราดูไพ่ได้ แต่เราต้องดูพื้นฐานความเป็นจริงของเราด้วย ดู เขาเรียกว่าไง ดู ดูเป็นความบันเทิงแล้วกันเนาะ อย่าแบบ take serious ถ้าดูแล้วเครียดให้กดอนุญาตให้กดข้ามได้เลยนะคะ ไม่โกรธเลยนะ จริงๆ เพราะเป็นดวงโดยรวมไง ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ไม่ต้อง ไม่ต้องเครียด นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณล่ะคะ ไพ่เชื่อว่า ถึงแม้จะห่าง ถึงแม้จะเงียบกันไปแค่ไหน เมื่อถึงเวลาหนึ่งนะ คนที่ยังมีวาสนาต่อกันน่ะ มันจะได้กลับมา ยังไงมันก็ได้กลับมา อืม นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ แล้วไพ่ล่ะคะ ไพ่อยากบอกอะไรล่ะคะ อืม หนึ่งเหรียญ เดทนะคะ Temperance นะคะ ไพ่ควีนถือถ้วย ไพ่บอกว่าบางความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปเนี่ย มันอาจจะเป็นการจบลงไปด้วย stage หนึ่ง คือมันต้องจบ จบ จบบางอย่างลงไปก่อนอะ เพื่อให้มันมีการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่ แต่ส่วนใหญ่การเริ่มต้นใหม่ ถ้าเราสามารถเริ่มต้นได้ถูกต้อง มันมักจะผันไปในทางที่ดีขึ้นเสมอ นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวค่ะ มันอยู่ที่การตั้ง mindset ของเราค่ะ และการตั้ง mindset ของเรา การที่ถ้าเราอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนกันอยากได้น้ำบริสุทธิ์อะ การอยู่ปลายน้ำอะ น้ำจะไม่บริสุทธิ์เท่าน้ำที่อยู่ต้นน้ำใช่ไหม แต่การที่จะไปหาน้ำต้นน้ำได้มันก็คือต้องเดินทวนกระแสน้ำ มันเหมือนการที่คุณพยายามที่จะฝืนทำอะไรที่มันยาก แต่ว่าคุณจะได้ในสิ่งที่ดีขึ้น ประมาณนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาววันศุกร์ด้วยนะจ๊ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ดูความรักของชาววันศุกร์ อี พี ที่หนึ่งเนาะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ และชมมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดมุมบนขวามือค่ะ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ